ลาบปลาตองครับพี่น้อง <coughs> ลาบเหนียวบ่พี่
ลาบเหนียวลาบเหนียว
มันคนแฮ่งขึ้น มันคนแฮ่งขึ้นตัวพอ อืม
น้ำตา
อืม ตีเนื้อปลาตองนะครับ ขูดเอาเนื้อมันแล้วก็เอามาฟักนะครับ ฟักแล้วก็เอามาตำบัดนี้ ตำแล้วก็เอามาตีใส่น้ำปลาแดกอุ่นๆ จนมันแข็งจนมัน ได้ที่พู้นแหล้ว จั่งค่อยสิปรุงเครื่องบัดนี้ ผู้ใดมักดิบก็กินดิบดิบได้เลยครับ มันดี
เดี๋ยวจะพ้นออกไป ไปเอาไปต่อ
ปลามันบ่สดพี่ โอ้ย
คนยากตัวเหนียวหลายก็ได้
ปลาอันอื่นมันคือจั่งบ่ติด มันคือกว่าเหนียวคือจั่งซี้
เจ้าไปแล่นข่าวป้าเฮ็ดหยังเซเซไล่ผู้เจ้ามา
ออกมาลูกออกมาจีไม่เข้ามา เข้ามาทำไมเนี่ย พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลาบปลาตองครับพี่น้อง
ก็เอาขึ้นหลังคา
ออกไป ไอ้อ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนเนี่ยนะกับพริกมันจะกระเด็นเข้าตาเนี่ยลูก แสบตาเลยนะ
เอ็มจีมาหาแม่จ๋าเร็วๆ มะนาวนอนลงนอนลง
แต่ละขั้นตอนนี่
นอนลงนอนลง
บ่แม่นง่ายง่ายเดะพี่น้อง สั่วสิได้กิน ใช้เวลาอยู่
นอนลงไป
โดนเติบ ส่ำกันล่ะกับลาบเป็ด หลายขั้นตอนเติบอยู่ อยากกินของดีต้องใจเย็นเย็น เติมน้ำ เติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็คนคน หาเอาใส่เครื่อง อั่น บดคือเขามันสิได้บ่ฮึ ได้คือกันเดะเนาะ
ได้คือกันนะ
เติมน้ำเอาใส่เครื่องบด อู้อู้อู้เอาโลด
โอ้ปวดแขนตัวละ
เฮ็ดอยู่กับเพื่อนน่ะจ้ะเนาะ
มื้อนี้มีสองเมนูครับพี่น้อง อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือ สิเฮ็ดเมนู อ่า หมกหนู หมกหนูใส่หยวกกล้วย เดี๋ยวรอแพ็กกิ้งครับ รอแพ็กกิ้งเดี๋ยวกำลังตัดใบตองมาห่ออยู่ สองเมนูบ้านๆ หือ
โอ้ย แค่ดีปีได้อยู่หกปี
คน คน คน
น้ำกินแล้ว ค่อยหลังเขาเดียวนึง โอเคตอนนี้ตัวเปแขนถลอกเลย แขนถลอก
ถึงกับปวดแขนพุ่นแล้วนี่
ตกเปมันลงทั้งนั้นเลยลง ตกแขน
ถ้าพ่อเขาไปเฮ็ดทอดมันแล้วเนาะ
ถลอกน้อยเดียวตกแขนของหน้าแล้ว
เนื้อมันเด้งดีเนาะ
อืม
นะพันอยู่ ถลอกน้อยนึงถือนี่ล่ะถือเอียงขอบไปหน่อยนึง ว่ามันมันนอนหลังเขาเดียว
อืม จั่งใดบัดนี้ปรุงบ่
อืมพอดีแล้ว อย่างหน่อยตั้งแต่
ลาบปลาตอง
ตำไม่ตำไหลตำ